สวัสดีครับ คิดถึงทุกคนจังเลยนะครับผมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ทานอะไรกันหรือยังครับ แต่ว่าวันนี้นะครับวินมีเมนูพิเศษนะครับก็คือมาม่าโอเครสคาโบนาร่าเบคอนครับซึ่งจานนี้นะครับสูตรที่วินใช้ทำนะครับนั่นก็คือเอาเส้นและซอสคาโบนาร่านะครับมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับมันจะได้ฉ่ำๆเข้าน้ำเข้าเนื้อเข้าเส้นเลยนะครับและของเพื่อนๆล่ะครับปกติใช้สูตรไหนกันครับมาคอมเมนต์ให้วินดูนะครับพร้อมแล้วนี่เลยครับมาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนสูตรวินวินนะครับผมเพราะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยชนะเลิศเลยนะครับไม่เชื่อจับตาดูให้ดีนะครับจับตาดูผมกินให้ดีนะครับ อืมทุกคนครับอร่อยมากเลยนะครับหอมเบคอนมีความมันของชีสที่เข้มข้นมากๆเลยนะครับผม creamy สะใจทุกคนแน่นอนนะครับกินกับเส้นมาม่าโอเคที่หนานุ่มเนี่ยแล้ว ผมต้องบอกเลยนะครับอร่อยลงตัวมากๆเลยครับอร่อยจริงๆนะครับถ้าไม่เชื่อ ลองชิมนะครับ